4 โมง บานนี่ฮะ บานนี่ฮะ
ได้บานเดียว
ได้บาน
เบิด
เบิดเงิน
เงินบ่พอ
เงินบ่พอ
เบิดงบเนาะ
มา 12 เส้น เพราะว่าไม้ที่นั่นนี่ ลุงหนวดยืมน้องเพิ่น สองเทื่อแล้วยืมนะ
โดย
ยืมรอบแรกอะ 2 เส้น ยืมรอบแรก 2 เส้นก็ใช้มาแล้ว
โดย
บัดนี้แหละ
ยืมมาอีก
ยืมมาอีก เปิดปั๊บ เปิดคลิปมาบัดนี้พี่น้อง แวะเวียนมาหาน้องพันธุ์ อยากมาอัปเดต ถามเบิ่งว่า อันน่ะ ปูแท่งตีนเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย
ครั้งแรก
เนาะ
เป็นเห็ด
ครั้งแรกว่านี่นะ
โดย
มัดไว้ซั่นแหละ แต่มันใช้บ่งเหยียบตะปูบ้านนี่นะ ใช้อันเหยียบตะปูใช่ อันไม้อันนี้บ่
ไม้อยู่พุ้นลุง
ไม้อยู่หัวพุ้น โอ้ วันนี้กราบทักทายสวัสดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เบิดสู่คู่สู่คนเนาะ เป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศทั้งหมด โอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่า โอ้ ตกลงแล้วเจ้าสิปลูกผักอยู่นี่บ่บัดนี้นะ อันนี้บ่
สิลกออกอีกเด้ บ่เคยเฮ็ดสวนอยู่
เออ
เฮ็ดครั้งแรกได้ดิ ได้รู้
บ่ บ่เคยเอาแล้ว ละมื้อแล้ว ละมื้อ มื้อหน้ามื้อในยิ่งมีครอบมีครัวเจ้ายังเฮ็ดยังสร้างเฮ็ดไปเรื่อยๆแหละ อยู่ มีครอบมีครัวเจ้าครับ เฮ็ดดีแล้ว เฮ็ดมันเป็นตอนนี้มันดีแล้ว เอาลูกกับผัวไปแล้ว เฮ็ดบ่เป็นนั่น แม่ย่าได้หนีได้ เออ ไอ้ดี แม่ย่าเพิ่นได้หนีแท้ได้ เฮ็ดบ่เป็น แล้วกันไก่หรือกันแบ้นี่ ทางนี้ซะ เอาสิ ทางนี้ตัวนี้ซะ
นั่นเด้
เฮ้ย อันนี้บ่
แต่ยังสิขุดเอ็ก
อาจจะได้สองนานเนาะ ผักบัว นานผักบัวกับนานผักบุ้ง นานผักกาดเนาะ นี่เนาะ ผักกาดผักบัวบ่ นี่นะ
ຍັງບໍ່ຮູ້ ຖ້າມັນບໍ່ນັ້ນກະຫຼົກອອກເອງກໍໄດ້.
ลุงหนวดสิซื้อมาให้นี่ มีหอมป้อมเด้อ
โดย
ผักกาด
โดย
ผักบุ้ง
โดย
ผักบั่ว
ผักบั่ว
สี่อย่าง
สี่อย่าง
แม่น ซื้อมาให้เจ้านะ อันนี้มีสามอย่าง เท่ากับว่าเหลืออีกอย่างหนึ่ง
โดย
มื้อใดสิเริ่มปลูก
มื้อใด ถ้าลุงเอามามื้อนั้นก็ปลูกมื้อนั้นแหละ
แม่นบ่ โอเค เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาซื้อมาให้จ้ะ
โดย
เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาจัดมาให้ เพราะว่าถ้าว่าพร้อมแล้วก็ เพราะว่าก็เฮาสิบ่ซื้อมา เฮาคิดว่าโตสิไปเฮ็ดอยู่พุ้น สิไปปลูกอยู่หม่องว่าอันโตเว้าน่ะ
บ่นะ ทางแม่เพิ่นสิปลูกอันนั้น เพิ่นสิกา
เฮาคิดว่าโตสิปลูกพุ้นแล้ว เฮาก็เลยบ่ได้ซื้อมา เพราะว่าถ้าโตเฮ็ดนานแล้วก่อนว่า เฮาคิดแนวโตว่าสิปลูกยาว่าเนาะ เออ เอา เอา บาดครั้งแรก ครั้งแรกเฮ็ดฮั้ว
แต่ก่อนก็เฮ็ดพร้อมกับหมู่เด้ อันนี้เฮ็ดผู้เดียว
เออ ก็เฮียนหัดเอา บัดต่อไปเจ้าก็สิเฮ็ดดุๆแหละ บัดมีครอบมีครัวมื้อหน้าห้าหกต่อไป บ่เฮ็ดบ่เป็นจักเทื่อใด บ่เฮ็ดบ่หัดบ่เฮียน บ่ได้มีไผ สิว่าสิอยากเฮ็ดแล้วสิเป็นโลด บ่ได้แม่นใด มันต้องมีเฮียนฮู้ไปบางสิ่งบางอย่าง เฮียนฮู้ไปนำ
ประตูวงกบทางแม่ตู้นั่นมาแล้วนะ
มาแล้ว
โอ้
มา บ่าวยาวกับบ่าวนิวพี่น้องเอ้ย เอาวงกบมา
บ่าวยาวเพิ่นก็มานะ
แม่น
ทางบ่าวลีเพิ่นบ่ได้มาบ่
บ่ บ่ได้มา เพิ่นอยู่ทางเฮือนน้องบุญทวี มาแต่ทางบ่าวยาวพี่น้อง กับน้องนิว
ปกติก็มาอันนั้นกันตลอด
แท้เกิบแนะนำแทงสอดนะ อันตะปูแทงสอดว่าน
เกิบตัวนี้ นี่มันนี่เลย
ใช่ เบอร์ยังเกิบอยู่นะ
บ่ฮู้ มัน
เอ้ยเด้ เบอร์ 39 นี่ 39 38 39 นี่แหละเนาะ
โดย
ป้า เกิบบักขนาดหนึ่งแทงสอด
ถ้าเฮาบ่ได้ขี่เกิบ ขี่แต่เกิบมาดาว ช่วงใช้สิฮอดนี่แหละตะปู
ขนาดเกิบบักขนาดเนาะ
อันนี้ตีนเฮาออกไวเลยค่ะ บ่ได้ออก
คันแน่ว่าเกิบบางนี่ยังหนักกว่าหั้นเนาะ เซาเจ็บได้บ่เลยนะ
บ่เจ็บ
อันยาลุงหนวดซื้อมายาล้างแผลล้างนี่บ่
ยังทางประตูเพิ่นเอาไว้
ล้างได้เมื่อสิมาเก็บไว้เด้ ล้างให้มันเซาบ่จังเก็บไว้ พยายามเด้เป็นบาดประจักมาตัดขากุดให้ได้เลย
บ่ตัด
โอ้บ่ตัดได้ขาจะบวมเขาก็ตัดถิ่มแล้ว เฮ้อ
บ่ตัด
ฮะ
บ่เป็นหยังดอกลุง
บะเว้ากว่าข้าพเจ้า
บ่โดนมันก็
มาเช้านี่บ่พ่อเมื่อเช้านี่ไปไสนะไปพระลาน
โดย
ไปซื้อยังพระลาน
ทางประตูให้ชื่อปลาดุก1 โลเราจะกินนั่นเด้
อ๋อ
เราฝากเงินให้แล้วก็เฮาไปตลาดอันไตเลยบ่เห็นปลาดุกเห็นแต่
โอ้ลงตลาดใต้พุ
มันแพงแล้วก็ซื้อให้ทางประตูเพิ่น
บ่ได้มาตลาดใหม่ติไปตลาดตัวเก่าพุ่น เอ้า
อยากมุงจบมุง
ฮะ
จบได้ลูก
อันไหน
อันนี้มื้ออื่นก็มุงใหม่
มุงหรือขัน
ขันใหม่
เออ ใหม่แล้วมื้ออื่นพุ่นละลุงหนวดสิเอามาให้ มีข้าวกับปลาดุกติ
ทางประตูเพิ่นอยากกินปลาดุกแน่ ฝากให้เขาทางรถเพิ่นไปตลาดไตแล้วเฮาสิย่างไปตลาดเมือง ย่านบ่มีรถเพิ่นแน่
เดี๋ยวให้ทางน้องเพิ่นเฮ็ดสวนผักก่อน เดี๋ยวลุงหนวดสิไปเยี่ยม ไปอัปเดตทางเฮือนแม่ตู้ 6 ปีก่อนเด้อ
โดย
โดย เดี๋ยวมื้ออื่นลุงหนวดซื้อมาให้เด้อ
โดย
สี่อย่างพี่น้องเอ้ย ก่อนเนาะ เบื้องหลังของน้องนิว โดย สบายดีเด้อน้องนิว โดย โดย แม่ตู้ได้ของกินหลายแท้นี่ แบ่งปันกันดีกว่า แบ่งกันเด้อ
ให้ลุงหนวดได้บ่ ໄດ້ບໍ່? เฮาขอข้าวบ่ให้เฮาซะ
ขอเขาไปใส่
เอ้า เราว่าเฮ็ดข้าวได้10สอบ20สอบเราอะ
เออ ว่าตัวเอาเด้นี่มันเฮาถามว่ามีแต่ว่าสองสามบุงสองสามตา โอ้วันน้องนิวถาม อัน30สอบว่ะเนาะโอ้ย โดยสวัสดีน้องนิวนำพี่น้องเว้ย มื้อนี้มาพี่เนาะ
โดย
มา จุดประสงค์มาอย่างนี้
พาบ่ยาวมาส่งวงกบ
ส่งมากบ
โดยเพิ่นหามาก็เลยว่ามานำเพิ่น
โอ้วงกบคุณเนาะ
งามงามงามลุงหนวดครับ
เนาะ วัดตัวนี้แหละ
คิดว่าหลังน้อยมันบ่น้อยเนาะ
โอ้ บ่น้อยเล็กนี่แหละ
ใหญ่กว่าลุงหนวดอีก
เว้ย มันกว่า6 4คูณ7พี่น้องเว้ย7 เมตร คูณ4 เมตรเนาะ โดย ยังเทียได้นี่ล่ะ
ถ้าเอาไม้เมียไม้แป้นเตรียมกบอื่น กบแล้วสิปูแล้วจังสิใส่
ดีเด้อลุงหนวดเด้อ
โดยโอ้
สบายดีเด้อ
โดย เสียกันยาวยังหนาวอยู่
โอ้ย
อย่าว่ารู้หลายนี่แม่
อย่าว่าดูหลายอายเพิ่นแน่
เอ้ยเห็นตั้งแต่อาบน้ำเลยนะมาตัวข่อยก็ได้
โดย
เสื้อนี่หล่อเนาะ
รอเสือแต่ว่าเราเปลี่ยน
ไปซื้อให้จัน
ลุงหนวดแล้ว
เป็นบ่คนซื้อให้คือได้กว่านี้อะ
งานคนบ่
ครับอุ่นบ่อุ่นบ่
อุ่นได้
กันลมเลยเนาะกันลมอย่างดีเลย
โดย
เพราะว่าโอ้ถือเป็นเงินไทยตกอยู่500บ่ได้ประตูน
นี่นะ
เอ้ย300,000นะ
แน่นอนอยู่แล้ว
เพิ่นว่า350,000
ทำไปซี่แน่นอนแล้ว
เฮาขี่ขับรถขับล่างนี่บ่ต้องห่วงย่านความหนาว
พูดแล้ว
ฮะ
เออ พูดแล้วน้ำตาล
ทิศยาวพี่น้อง มันเป็นทิศได้เดี๋ยวนี้ โอ้วงกบมาจากวงบ่ยาวนี่สี่วง บานนี่ฮะ บานนี่ฮะ
ไปบานเดียว
ไม่บาน
เบิด
เบิดเงิน
เงินบ่พอ
เงินบ่พอ
เบิดงบเนาะ
ทั้งเบิดทั้งมวลมันสี่บาน อันสี่วง สี่วง
วงน้อยสี่วง
วงใหญ่วงหนึ่ง
วงหนึ่ง
แต่ว่าอันได้บานหนึ่งนี่เป็นวงบานใหญ่แม่นบ่ ถ้าก็ว่าขาดบานน้อยอีก
สี่วงเอ้ย
แปดบาน
สี่ หก แปด
แปดใบเนาะ
ใช่ ใช่ สอง สี่ หก แปด เออ
แปดใบ
แม่น
ใบละ 180,000 อยู่พี้ 180,000 ได้อยู่พี้บ่ยาวเว้ย
ข้อยก็มาซื้ออยู่พี้แล้วกี้นี่
บ่ เออ 180,000 ได้อยู่พี้นะ แต่ว่าเฮาซื้ออยู่อันเซโปนตอนนั้น 150,000 เนาะ
จังหวะ ลืมบ่ล่ะ ลืมแล้วพี่น้อง บ่ยังจำบ่ได้
เนาะ เดี๋ยวนี้ค่าหัวโล้นมานี่จำยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น มันไปว่าอะไร
พี่จะตังไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น เออ เอามาขามก่อน
ถ้าก็ว่างบที่ว่าซื้อบานนี่ยังบ่มีเนาะ เออ
ยัง ต้องถามประตูนเพิ่นเด้อตัวนี้ว่ายังบ่ฮู้ว่าอีหยังคือหยังเนาะ
เออ
เพราะว่าบ่มีหยังเลยพี่น้อง มีแต่นี่แหละ ถามวงกบนี่แหละเนาะ
เออ เจ้าจังได้วงกบ ข่อยบ่มีเลย
เออ
ข่อยบ่มีหยังเลย แบบมีแต่ให้กำลังใจอย่างเดียว
มีวงกบ มีวงกบสี่วงกับวงกบอันตัวใหญ่กับบานประตู ขอแลกข้าวลาวก็บ่ให้
ขอแลกข้าวลาวให้ติ
ว่าลาวอะ กินลาวอะ
เออ เนาะ
เฮ็ดเฮือนให้ได้ซะ เฮ็ดเฮือนก็ช่วยเหลือข่อยลาวอะ ก็มาเล่าอีกได้พี่น้อง
เออ
เอา ลาวบ่จักหยังพี่น้องเนาะ
คิดว่าลาวอายุ 6 ปีอะ เท่านั้นน่ะบ่ยาว เออ
ว่าลาว 7 ปี 7 ปี
เออ ก็ว่าถามไปเลยขึ้นไปอีก
แม่นบ่
เฮ้ย
ยังบอกไปเรื่อยๆ เลยบ่
โอ้ย คำถามรู้ไปก็ 10 11 12 ไปแล้วบัดนี้
เออ
เออ เอาทางนั้นเนาะ ออกเบิดเลยบ่นี่
ไปเยี่ยมมังกรก่อน
เออ เออ อ่ะ ข่อยก็มานำเบิ่งไม้สิดอก มานำเอาไม้ที่ว่าติดหนี้เพิ่นสองเส้นนั่นเนี่ย
สั่งบ่
ฮะ สั่งแล้ว สั่งนี่แล้ว เพิ่นให้เพิ่นไปลงให้เด้ 350,000
สองเส้นน่ะนะ
แม่น
75 เนาะ
แม่น
175,000 ตัวหนึ่ง
หน้า 10 หน้า 10 คูณ 4 เมตร 4 เมตร 4 เมตรแล้ว
5 เมตร
5 บ่ เออ 5 เนาะ ไป 5 เมตรแม่นละพี่น้อง ไป 5 เมตร ก็ธรรมดาอยู่เนาะ หน้าคูณ 10
ถ้ามันงามก็ธรรมดาอยู่นี่
เออ ยังว่าแล้วยังบ่ได้ตรวจสอบ <laughs> ถือว่าชุดที่เอามาชุดนี้บ่อยากปานใดเนาะ บ่อยาก
บ่ได้ว่าบ่อยากปานใด ตั้งบ่ปานใดแล้วแหละ
เออ
ใช้งานบ่ได้นี่
เออ แบบมัน
ใช้งานบ่ได้แล้วนี่พวกนี้ มันลุงน้อยไปจับกล้องบางทีละ
เออ
เดี๋ยวสิหาว่าสร้างเว้าเอานี่
เออ จะคือ
ให้พี่น้องเบิ่งนำกันนี่ ฝักง่าว เฮาสิยังได้แล้วบัดนี้
คล้ายๆ งูท้องฟ้ากินน้ำนะ เอิ้นงูหยัง
คันมันกงนะ เฮาใส่ได้ คันมันกงนะ
มัน
อันนี้มันเป็นฝักง่าวนะ เฮาใส่บ่ได้ นอกจากว่าเฮาตัดส่วนละ 60 ส่วนละเมตร เออ ได้อยู่
ว่าไงก็งานสั้นเนาะ งานสั้นที่เฮาดัดได้ส่ำใดหนึ่งได้อยู่ เพราะว่ามันกงเขายังเฮาเหยียบมันได้เด้ อันนี้เนี่ยเอิ้นมันงอเนาะ
มันงอ มันโค้ง
มันก็เลยดัดบ่ได้เนาะ
ขนาดตัวซื่อก็พัดลงไปนี่ ขนาดตัวซื่อก็พัดเป็นแบบนี้ ເຖິງບໍ່ 8 ເຊັນອັນນີ້ ບໍ່ເຖິງໄດ້.
ທາງນັ້ນບັກໃຫຍ່ບັດນີ້.
ອັນນີ້ກໍໄດ້ ຈະໄດ້ເຊື່ອວ່າຊ່າງເວົ້າເອົາ ບໍ່ແມ່ນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງນຳກັນ.
ກໍຄືແບບຊີ້ນັ້ນນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ຄັນໄດ້ໃສ່ໄດ້ ຂາກໍຈັບໃສ່.
ບໍ່ງ່າຍ ສົມມຸດ
ຄືວ່າເຫຼືອສ່ຳນີ້ແຫຼະວະ.
ສົມມຸດວ່າຄືແບບຊີ້ນີ້ ສົມມຸດວ່າເຮົາໃສ່ແລ້ວເຮົາໄປຢຽບກໍອັນຕະລາຍອີກ.
ໂດຍ.
ມັນຂາດຕົບບໍ່ໄດ້ນະ. ກະຄືວ່າໄມ້ມັນມີຫຼາຍຊະນິດນະໄມ້.
ໂດຍ.
ເຮືອນນ້ອງພັນມີແຕ່ໄມ້ຍາງໃດອາດເດ້.
ໂດຍ ແຂງນະເຮືອນນ້ອງພັນ.
ແມ່ນ ມີແຕ່ໄມ້ຍາງ ມີແຕ່ໄມ້ມາດຕະຖານເດ້.
ອັນນີ້ ກະຜູ້ຂ້າເວົ້າໄດ້ຄາງ ມັນຕົງກໍອ່ອນ. ເພາະວ່າມັນບໍ່ແມ່ນໄມ້ເນື້ອແຂງ
ເນາະ.
ໂດຍ.
ເປັນໄມ້ເນື້ອອ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮະ ກະໄດ້ດອກ ລາວຢູ່ຜູ້ດຽວ.
ໄດ້ຢູ່ດອກ ຢູ່ຜູ້ດຽວ. ອັນນີ້ເຂົ້າໄປມັນກໍແຂງຂອງມັນເອງດອກ. ແຕ່ແຄ່ມັນທຽບກັບເຮືອນນ້ອງພັນມັນກໍທຽບບໍ່ໄດ້ແຫຼະ.
ໂອ້
ເພາະວ່າອີກຢ່າງໜຶ່ງມັນກໍຫົກເສົາ.
ແມ່ນ ອັນນັ້ນມັນເກົ້າບັດນີ້. ອັນນັ້ນມັນເກົ້າເດ້.
ແຕ່ໄມ້ເຮືອນນ້ອງພັນມັນກໍມີແຕ່ໄມ້ຮ້ອຍ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ໄມ້ຍາງຢ່າງດຽວເລີຍ.
ໂດຍ.
ເອີຍເນາະ ໄມ້ເຫຼືອບໍ່ພໍບໍ່?
ໄມ້ບໍ່ພໍ.
ເພາະວ່າ
ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນວ່າເຫຼືອ ອັນນີ້ມັນໃຊ້ບໍ່ໄດ້.
ໜ້າຈະວ່າໄມ້ເຫຼືອບໍ່ພໍນະ.
ມັນໃຊ້ໄດ້ ມັນຊິໃຊ້ໄດ້ຕອນໃດກໍຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກ.
ສ່ວນເປັນບາງເຮົາຕັດສັ້ນຍັງອາດຊິໄດ້ຢູ່.
ໂດຍ.
ຫາກແຕ່ວ່າກໍຕ້ອງເບິ່ງແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າມັນບໍ່ໄດ້ກໍປະໄວ້ ລາວເຮັດໂນ່ນນີ້ນັ້ນໄປລະ. ໂດຍ. ເຮັດໄດ້ຊະ ມັນດັດບໍ່ໄດ້ເດ້. ມັນຈັກເປັນໄມ້ຫຍັງນີ້ ເບິ່ງໄວ້ນີ້.
ມັນຄືໄມ້ຫາດໄມ້ຫຍັງ
ເນາະ. ເປັນໄມ້ຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ລະພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນມາເປັນລັງນະເນາະ. <laughs> ມີແຕ່ວ່າ ຫາກແຕ່ວ່າເລື່ອງງາມແລະໃຫຍ່ທີ່ວ່າຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວເມື່ອພົບເຈີກັນເຮືອນນ້ອງພອນຕໍ່ອີກພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າລຸງໜວດກໍຖ້າເອົາໄມ້ລົງກັນ.
ເອົາສົ່ງໃຜນີ້?
ສົ່ງຂ້ອຍແລ້ວ.
ເຈົ້າເຮັດເຮືອນໃໝ່ບໍ່?
ເຮືອນອີກຫຼັງໜຶ່ງແຫຼະ.
ມາເປັນເຂີຍບ້ານນີ້ບໍ່?
ຮະ?
ຊິມາເປັນເຂີຍບ້ານນີ້ບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ເປັນນະ ມີລູກມີເມຍແລ້ວ.
ໃຊ່ ຄືຊິເຮັດເຮືອນອີກຊະ?
ຮະ?
ຄືຊິເຮັດເຮືອນອີກຊະ?
ອໍ ກໍເຮັດເຮືອນຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ. ເອົາເນາະ. ໂອ້ ຮະ ເອົາມາພີ້ ມາພີ້. ໂອເຄ
ໃຊ້ຕໍ່ໄຟເຂົ້າແລ້ວບໍ່ນີ້?
ດຽວໄວ້ນີ້ກໍໄດ້ ດຽວອັນນ່າໃຫ້ທັງ ຮະ?
ຕໍ່ໄຟເຂົ້າແລ້ວບໍ່ນີ້?
ເຮືອນນ້ອງພັນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເຮືອນນ້ອງພັນນັ້ນ ຖ້າແຕ່ມິເຕີມາ.
ໂອ້ ຕອນນີ້ໃຊ້ອັນນີ້ໄປກ່ອນບໍ່?
ແມ່ນ ມາຢືມມາໃສ່ເຮືອນນີ້ໃສ່ກ່ອນ. ໂອ້ ໃສ່ກ່ອນເດ້ ເພາະວ່າມີແຕ່ຖ້າແຕ່ມາກໍຕໍ່ພຸ້ນ.
ໂດຍ.
ຄືເມື່ອຍ ເຮົາເມື່ອຍ
100 หนา 10 สองเส้น ເພາະວ່າໄມ້ທີ່ນັ້ນເດ້ ລຸງໜວດຢືມນ້ອງເພິ່ນ. ສອງເທື່ອແລ້ວຢືມນະ.
ໂດຍ.
ຢືມຮອບແລກກະສອງເສັ້ນ ຢືມຮອບແລກສອງເສັ້ນກະໃຊ້ມາແລ້ວ.
ໂດຍ.
ບັດນີ້ແຫຼະ
ຢືມມາອີກ
ຢືມມາອີກ
<laughs>
ເພາະວ່າມັນບໍ່ທັນເດ້.
ໂດຍ.
ກໍເລີຍຢືມມາອີກຮອບ ມາໃຊ້. ບັດນີ້ຄືຊິບໍ່ໄດ້ຢືມແລ້ວແຫຼະບັດນີ້.
ຊິເບິດແລ້ວຕິ?
ເບິດເທົ່ານີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ມັນເບິດເລີຍ ມັນບໍ່ມີໝ່ອງເຮັດແລ້ວ ເຮືອນແມ່ຕູ້ປີຄັບ.
ຄົບແລ້ວ ຄົບບໍ່?
ກະທີ່ຈັ່ງໃດກໍບໍ່ໄດ້ຖາມບ່າວຕູນ.
ໂດຍ.
ຮູ້ແຕ່ວ່າຍັງກໍຍັງບານ ຍັງບໍ່ກີ່ຢ່າງນະ ມາໃໝ່ນະ ຊິເບິດແລ້ວແຫຼະ.
ສະບາຍດີລຸງ.
ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີ ໂດຍ. ໄປຍັງນະ ຫິ້ວຍັງນະ? ຄຸ້ມອີ່ຫຼີເນາະ.
ໄມ້ 48 ເສັ້ນເທົ່າໃດເກາະ?
ເສັ້ນ 60.
60 ບໍ່? 50 ໄປ ຊິເອົາມາຂາຍເຊໂນ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ 350,000 ເນາະ. ໂອເຄ
ຂອບໃຈ
ໂອເຄ ໄດ້ຫຼາຍກັນເນາະກໍໄດ້.
ສັ່ງໄດ້ໂລດບໍ່ ໄມ້ 48 ກະ.
ເຄີຍໄປສົ່ງຢູ່ແຖວເຊໂນ ແຖວໂນນຍາງ ເຮືອນເຈເຕ້ຍ ແລ້ວກໍເຮືອນໄອ້ວົງ.
ໂອ້ ຫັ້ນເຮືອນແມ່ເຕ້ຍບໍ່? ໂອ້ ຫຼາຍປີເດ້ຊະເນາະ.
ວົງ ເໝືອນວົງອັນ ມັນພີນບໍ່?
ຈັ່ງຫວະ.
ເອີ ວົງອັນນັ້ນເດ້ ເມຍລາວ ອີຫຍັງ ສາວຜູ້ໄທຫັ້ນນະ.
ແຕ່ບ້ານພີນນີ້ເນາະ.
ຂ້າງ
ບໍ່ພີນ ບໍ່ພີນ ສິມເຮືອງວ່າໃກ້ໆ ກໍບໍ່ແນ່ໃຈ.
ບ້ານພີນ ບ້ານພີນນັ້ນ.
ເອີ ແມ່ນແຫຼະ ໄອ້ວົງນັ້ນແມ່ນແຫຼະ ຮູ້ຢູ່.
ຈະໄປສົ່ງຮອດຜູ້ເຊັນເທົ່າໃດ?
ຢູ່ນະ 65.
ອັນນີ້ໄມ້ນີ້ພໍຮຽບຮ້ອຍເລີຍບໍ່? ເປັນຕູ້ນີ້ຄົບເລີຍບໍ່?
ຄົບເລີຍ.
ຄືຊິເບິດຮຽບຮ້ອຍເນາະ ເລື່ອງໄມ້ເສັດໄມ້ຫຍັງເນາະ. ຍັງແຕ່ວ່າເມືອຊິເມືອມາອີກຮອບ.
ຍັງໄມ້ 48 10 ປາຍໂຕ.
ອໍ ເອົາ ສັບໄປ ໄປ ໄປ ເມືອ
ຊິໄປເອົາອີກບໍ່ນີ້?
ເອົາ ເພິ່ນຊິມາສົ່ງພຸ້ນເດ້. ຍັງບໍ່ໄດ້ພໍ ພໍຕູ້ລົງແຕ່ແປ້ນຊິເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ. ໃຊ້ກິນມະຂາມບໍ່ນະ ຢາກເດ້ນີ້.
ເດີ ມາເຈົ້າ ຂ້ອຍມາສົ່ງເລີຍເດີ ເດີ ເອົາມາ ໄປນຳກັນເດີ.
ໂດຍ.
ຄືຊິວ່າ ໂອ້ຍ ໄມ້ນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ມາເດ້. <laughs> ສົ່ງຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສຳລັບໄມ້ຢືມຄົບທີ່ ຖ້າມີໂອກາດໜ້າກໍໄດ້ຢືມໃໝ່ ຊິບໍ່ໄດ້ຢືມດອກບາດນີ້ ເພາະວ່າເພິ່ນຊິເຮັດໄວ້ຮ້ານ ຮ້ານອັນນ່າ ຮ້ານຄ້າເພິ່ນ ຄ້າ
ໂດຍ ຮ້ານຄ້າເຈົ້າບໍ່ເຮັດໃຫ້?
ຮະ?
ເຈົ້າບໍ່ເຮັດ?
ຂ້ອຍກໍມີຮ່ວມຢູ່.
ໂອ້ ມື້ໃດດຳເນີນ?
ແລ້ວເຮືອນແມ່ຕູ້ 6 ປີ.
ໂອ້ ຄົບຈົບໃນທີດຽວແລ້ວ.
ກໍຖ້າເບິ່ງນຳກັນອີກທີໜຶ່ງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ບໍ່ແນ່ໃຈຄືກັນ.
ໂດຍ.
ວ່າມັນເງິນຊິພໍຫຼືບໍ່ພໍ.
ໂດຍ.
ນະ ກໍເພາະວ່າຂອງເຮົາກໍຍັງບໍ່ໄດ້ມາເດ້.
ໂດຍ.
ໄດ້ມາ ວ່າງ່າຍ ເຮົາຍັງບໍ່ລົງມືເຮັດແຫຼະ ເຮົາບໍ່ຮູ້.
ໂດຍ.
ມັນກໍເລີຍຍັງບໍ່ຊັດເຈນເນາະ. ກໍມີແຕ່ສຳລັບຄລິບນີ້
ເຮືອນໃໝ່ໄປເລີຍເນາະ.
ຢູ່ພຸ້ນເບິດບັດນີ້
ຢູ່ພຸ້ນ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງລະ ຈົບຄລິບເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະມັນຄ່ຳມືດ ນວດຊິອອກກ່ອນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ອອກໄປຄ່ຳຫຼາຍມັນກະ
ອັນຕະລາຍຢູ່
ເນາະ. ແຕ່ລະມື້ກໍອອກຄ່ຳດຸເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຖືວ່າໄມ້ເສັ້ນ ຖືວ່າມາຮອດໃຊ້ໜີ້ໃຊ້ສິນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ສຳລັບເຮືອນແມ່ຕູ້ຄັບ. ຖືວ່າບໍ່ມີແນວຄ້າງຄາກັບລຸງໜວດແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ຖືວ່າຄົບເບັດເສັດເລີຍ.
ໂດຍ.
ເງິນຄຳກຳເຈ້ຍ
ກຳແກ້ວ
ກະທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ຄ່າຊົງຄ່າສ້າງເນາະ ກະຈ່າຍໄປໃນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ມອບງານປິດຈັອບໄປຮຽບຮ້ອຍ ໄມ້ສ່ວນທີ່ຢືມໄປກະ ໂອ້ ເອົາມາຄືນເປັນຮຽບຮ້ອຍ ຖືວ່າບໍ່ມີຫຍັງແລ້ວຄ້າງຄາກັບລຸງໜວດເລີຍບາດນີ້ ເບິດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະມີແຕ່ຂອບຄຸນຂອບຄຸນທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມເປັນກຳລັງເຊຍແຮງໃຈກັບທາງໜວດເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ລຸງໜວດລາເດີ ສະບາຍດີ.